เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมันต้องเติม V1 นะครับนะ วันนี้ก็อยู่กันที่เว็บไซต์ของ UFA656 นะทุกคน ก็พามาจัดเกมไฮโลไทยกันอีกแล้วนะครับผมมาครับ ก็ทุนมาที่ 23,000 นะทุกคนวันนี้ ห้องโคตรเสียเลยละกันทุกคนไปครับ ก็วันนี้จะพามาจัดแบบว่าเต็มระบบนะครับผมมา สูงเลยละกันทุกคนเปิดแรกจัดไปครับ พาใส่แบบเต็มระบบเต็มกราฟนะครับผม โอเคมา3 4 5มาหน่อยเพื่อนมาเฮ้ย4ไปแล้ว3 5มา4 4 6ก็เติมเครื่องครับผมเปิดมาก็สวยงามเลยนะครับนะจะได้มันออกเบิ้ลนะดิโอเคบวก 6,300 นะครับผมกำไรมาแล้วนะทุกคน ก็ลิงก์เว็บอยู่ที่ใต้คลิปแล้วก็คอมเมนต์เลยนะครับนะก็จิ้มลิงก์เข้าไปเลยนะครับผม ตาต่อไปไปไหนดีอะ คิดว่า4กับ6น่าจะมาทุกคนทันไหม ทันอยู่ทันอยู่4กับ6น่าจะมานะสักตัวนึง4มาแล้วนั่นไง4 1 3ได้ไหมโอเคเข้า1จุด ก็เท่าทุนนะครับผมก็ไม่ได้ไม่เสียนะครับนะ โอเคก็เดี๋ยวไปกันต่อเลยนะครับผม ขอใส่เม็ดละพันเลยละกันทุกคนมาครับ หัวอันสูงเลยนะ เม็ดละพันนะครับผมจังหวะนี้ <laughs> วัดใจกันไปนะครับนะ ว่าไงครับผมช็อตนี้เน้นๆเพื่อนมา โอ้โห442โดนสิครับ <laughs> ให้ตายเถอะ ลบ 13,000 เอาเข้าไป อะไรกันครับเนี่ย เล่นผมแล้วไงทุกคน เป็นเว็บไซต์ของ UFA656 นะทุกคน ต่ำแล้วกันไปครับ ช่องละพันนะครับผมมา ล้างแค้นสักหน่อยทุกคนยังไง35มาแล้ว โอ้โห553เฮ้ยแต่ว่ามีคูณ10อยู่ทุกคน <laughs> พอช่วยได้อยู่มั้ง ลบไป 5,000 นะครับผม ให้ตายเถอะ ผมมาเปลี่ยนห้องดีกว่านะ โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันที่ห้องนี้เลยนะครับนะ ตามสูงไปครับผม เอาละสูงมาหรือเปล่าเพื่อนสูงมาโอ้โห1มาแล้วจบเลย โอ้โห136เอาอีกแล้วครับผม <laughs> อะไรครับเนี่ยลงเงินไม่เข้าเลยนะครับนะ ก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมมีแจกรางวัลทุกสัปดาห์เลยนะทุกคน เดี๋ยวกดกระดิ่งกันไว้รอเลยนะครับ ต่ำทุกคนไป โอเคมา ลุ้นไปพร้อมกันนะครับผม เฮ้ยมีคูณเยอะอยู่นะ3 1 3 5เต้เครื่องครับผมสวยงามครับได้อยู่ทุกคน เฮ้ยมีคูณ10ด้วยสวย บวกมา 23,000นะครับผมเลิกเลยไหมอะ กำไรมาแล้วนะครับผม ก็น่าจะไม่ไปต่อแล้วนะครับผม ช็อตนี้บอกหนักๆเลยทุกคน ก็น่าจะพอแล้วนะครับถ้าฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมมีแจกรางวัลทุกสัปดาห์เลยทุกคน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ